สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ความมืดอยู่ที่ซาตาน แต่พระวิญญาณให้ความสว่าง พระองค์ทรงปราบซาตานผีวิญญาณร้ายได้หายสิ้นไป ในพระนามพระเยซูทรงต่อสู้ได้อย่างมีชัยลูกขอถวายใจอยู่อย่างมีชัยขอสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา วันนี้เนื่องจากอยู่ที่โรงพยาบาลนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนั้น ทำได้เพียงนิดหน่อยนะคะ แต่ขอกล่าวพยานว่าเมื่อวานแม่เพ็ญมาถึง อธิษฐานและให้พี่น้องช่วยอธิษฐานได้ห้องพิเศษแล้วขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลย แม่เพ็ญเลยได้พักอยู่ในห้องพิเศษเนี่ย เตียงคนไข้ห้องพิเศษเนี่ย สามีป่วยนะคะ ฉะนั้น ต้องรอลูกหลานมาเฝ้าแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญก็กลับบ้านได้นะคะ วันไหนที่อยู่บ้านก็นมัสการพระเจ้าเต็มที่ แต่วันไหนที่อยู่โรงพยาบาลก็นมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริงทุกลมหายใจอยู่ที่พระเจ้าฝากไว้กับพระเจ้าทุกวันนะคะ ฮาเลลูยา พี่น้องที่เจ็บป่วยก็วางมือรักษาช่วงนี้เลยนะคะปรากาเซโนโตโกโฟรกาเซโนโตโกโฟรกาเซ ฮาเลลูยาประกาศโนโตวานังชีโนโตโกโฟรกาเซ ขอพระเจ้าทรงช่วยประกาศกาเซโกปกคลุมครอบจักรวาลประกาศโนโกเซทุกโศกโรคภัยหมดไปลอตกเซผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันกิจของพระเจ้าลอตกเซกุตโกโฟขอให้ลูกหลานทุกคนได้รับพระพรร่วมกันประกาศกุตโกโฟขอพระพรเทลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้พี่น้องทุกท่านทุกกลุ่ม ทุกคริสตจักรประกาศโนโกโฟที่เดินทาง ตามพระวิญญาณทรงนำจริงๆไม่เดินตามเนื้อหนัง วัลลังกซีนโกโฟขอพระเจ้าเทพระพรลงมามากมายในวันนี้ทั้งคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชคลังพระสติปัญญาของพระเจ้า พระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าทรงสถิตพระเจ้าช่วยเหลือตลอดทุกลมหายใจวัลกซีนโกโฟนกเซนะฮานกซีวัลตกซีนโกโฟนกเซนกซี วัลตกโฟนกซีนกซีขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ